เพื่อนๆ ยายจะมา ปล่อยหยดน้ำให้อะโวคาโดสักหน่อย ยายปล่อยมาจากตามท่อนี้นะคะ ตามท่อนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสาย นี่สายเมนเขานะคะ แล้วก็มาสายดำมานี่ มานี่ มาต่อ นี่ค่ะ นี่จ้า ปล่อยน้ำหยด จ้าให้อะโวคาโดนะคะ ฝนไม่มาเราก็ต้องดูแลเขานะจ๊ะ <laughs> ก็มาตาม ตามสายเขานี่แหละค่ะ นี่สาย นี่ก็ต่อ เป็นยังไงเนาะต้นนี่ ดีบ่อ๋อ ดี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  สะดวก ถ้าไม่สะดวกเราก็ต้องซ่อมนะคะ ต้อง ดู <laughs> ตัวนี้ละจ้า โอ้ ตัวนี้ก็ดี น้ำไหลสะดวกอยู่จ้ะ สะดวกอยู่นะ สะดวกอยู่นะ เพื่อน ยายก็ต้องมาดู มาดูค่ะ มาดู ดูแล ไม่ให้ งามบ่จ้ะ ดูแลใกล้ชิด ปลูกอีหยังก็แล้วแต่เด้อจ้ะ ก็จะได้เห็นผล จะได้ เราก็จะได้ภูมิใจ ได้ ได้รางวัลภูมิใจของเราเองนี่แหละจ้ะ อืม นี่จ้ะ อันนี้ก็สะดวก ภูมิใจนะคะ ดูต้นไม้อันไหนที่ เดินมา นี่จ้ะ นี่อันนี้สะดวกบ่ น้ำสะดวกไหม โอ้สะดวกคือกันจ้ะเพื่อนๆดู อะไรสะดวกนี้เราก็ปล่อย ยายก็จะปล่อยประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง แล้วก็จะปล่อยให้พืชอื่นอีกนะจ๊ะ ต่อ โอ้ ตัวนี้ก็งามจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ สะดวกไหม สะดวกอยู่นะคะ สะดวกอยู่สบายมากเลย <laughs> ผู้ใดก็สิอยากหัวยายที่ละเนาะ อยู่แต่กับต้นไม้จังซี่ ทำอาชีพอะไรก็ ก็ธรรมดาค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่เราชอบแล้วก็ อัน เอาใจใส่เขานะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เอ๊ะตัวนี้สิเป็นยังไงเนาะ ที่ไหลบ่ค่อยดีปานใดเนาะนี่โอ้ เขาไหลช้าค่ะ ถ้าไหลช้ายายก็จะ ถอดอย่างนี้ออกมา มีอัน อะไรไปอุดเขาไหม จ้ะมีอะไรไปอุดเขาบ่นี่จ้ะ ก็จะลายมา ปล่อยน้ำยายก็จะมีไม้จิ้มฟันมาด้วยก็จะได้แย่รู <laughs> นี่จ้ะ เออมีอะไร จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมน้ำแรงเลยเห็นไหมคะ ก็จะแบบว่ามันจะมี ฝุ่นอะไรหรือว่าอะไรมาเกาะ ตรงที่เราปล่อยน้ำนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่ ไหลแรงแล้วเราก็จะ เอาตัวนี้สวมอีกที นี่จ้ะ เขาสำนีก่อนเด้อย้ายสอมก่อนเด้อจ้ะ ไปดูแลเขา สวัสดีค่ะที่มาดูคลิปยายนะคะ <laughs> วันนี้อากาศ ฟ้าหลัวหน่อย จ้าสวัสดีค่ะ